สวัสดีครับ พบกับผมทัศกลนะครับ ผมอยู่ทีมงานคอโดพีบีพอยแบงค์นะครับ
นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกีตาร์ให้ดูกันนะครับ
ผมเพิ่งเปิดใจเล่นครั้งแรกนะครับ หรือว่าเล่นนานแล้วนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้
ก็วันนี้เราจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าฝีมือพอใช้ได้หรือเปล่าโอเคครับ
ครับโอเคครับ เริ่มมาเลยครับ ก่อนอื่นเล่นเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่นะครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุก คนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน ครับผม อ๋อ ต่อไปนะครับ เราจะมาเล่นเพลงลมเพลลมพัดให้ดูนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนร้องให้ดูหน่อย
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอกระซิบมันอยู่สนามเด็กเล่นมา โอเคนะครับ
เริ่มกันเลยครับ โลเม โลฟา มา ความรักไม่คนงาม
เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ ฟัง แค่ เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ
สวัสดีครับจบแล้วนะครับ
นะ
บ๊ายบาย พบกับผมใหม่คราวหน้านะครับ ผมจะเอาลงใหม่ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมดูคลิปกันเยอะๆ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์ผมเยอะๆนะครับ ผมจะได้ไปดัง